สบายดีพี่น้องสุขุสุคน เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบกับสาวฟองคือเก่าอีเนาะพี่น้องเอ้ย สาวฟองสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งสาวลัดเป็นเอ็ด ต้มหวานพี่ว่าต้มหวาน เพ้อพี่น้องเอ้ยไปฮับเบิ่งฮับชมเดียวเด้อว่ามันละเป็นแนวเลอต้มหวานเฮากะ เหลือสาวนุ้ยนั่นนะ
สิเฮ็ดหวานเพ้อกะทิ
เอกกะทิเพ้อ
เซิร์นโท
สบายดีพี่แน่นาง
เจ้าเจ้ามาถามมาก่อน
เอาโทรศัพท์ก่อนนะมาดู
นี่คือเอ็ดต้มหวานเพ้อพี่น้องเอ้ย นี่ก็สาวลัด เลาะเพ้อหลังจากเราเลาะแล้วแล้วเราก็ซอย ซอยเอาไปต้มพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งน้ำเดียวเด้อพี่น้องเจ้า
งานเธอ
เฮ็ดในโท
เพื่อบ่มานี่ผู้ขายได้เงินหลายอะไร
แกะในเท่า
เออก็ดีสบายดีเออ เฮ็ดในโทเฮ็ดหวานจ้า
อ่ะบ่อยากมาเนาะ
อืมได้จ้า
โอ้ที่ ที่หาที่พกมือเมื่อแล้วอาทิตย์หน้าก็เมื่อแล้วนี่ก็มาได้เลย
ต้มหวาน
มาโทพี่น้องเอ้ย
อาทิตย์หน้าก็เมื่อประมาณวันที่บุญแล้วก็เมื่อนะบุญวันที่ยี่สิบเจ็ด
ซอยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ซอยเป็นต้นเป็นต้นแล้วก็
โอ้ยเบิ่งลูกหลานเนี่ยว่าอีลานางงามเลยเว้านะลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองปัดต้มแล้วก็คนละ
สิได้เอาไปต้มพี่น้องเอ้ย
เพิ่งให้ลาไปห่างเฮ้ย
โถ้ยสองถ้วย
สาวน้อยคนงามเป็นผู้ซอย ต้มมากินได้มื้อนี้เลย
อืม งามก็งามต้มก็แซ่บ
มาเบิ่งน้ำเดียวเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็เฮากะมาเอ็ดต้มหวานอยู่เฮือนป้าพี่น้องเอ้ย
ไปเชื่อไปเชื่อ บ้าวเข็มนะ ไปส่ง
ไปคำเอ็นดิ
โอ
เค้ย ครับ
ยายายเป็นแล้วหมอนะ
ผู้เลาะก็เลาะ
ฮะ
ยายเป็นระบบแพทย์หมอนะ
เออมือมือเวนมันพูดแล้วมันยังลง
โอ้
เวนเพื่อมือเพื่อมือมันแล้วเวนก็ เจออีโหน
ในโทที่เฮาแกะแล้วพี่น้องเอ้ย
ห้าม ต้น
สิเอาไปแช่สิก่อน
ไปยัดเข้าตะไคร้ไปละไป
แช่แล้วจังค่อยต้ม
มาเฮ้อเฮ้ออาไปยัดอยู่ในเจ้าไผ่ไม้มือเอ้า ยัดเข้าแล้วก็ทมเด้อครับเด้อของพี่เท้าไปเออยัดเข้าพี่เท้า
ต้ม
แล้วก็ทมมันนะ
เออ
อืมผลนาผลนาสุ เออเอาเอาโถขี้เท้าทมมันนี่ ชะชะขี้เท้าเจอทมหุ้มมดนะ
แช่มันคุยจักหน่อยจังเอาไปต้มพี่น้องเอ้ย
เออทมลายๆนะยัดเข้าไปอีกลึกๆ
มาหาเบิ่งกับส้มเดียวเด้อทุกคนคือแกงเค็ดมะนาวพี่น้องเอ้ย
แม่เริ่มน้อยไปมูจะเจโห
เค็ดมะนาว
เจ็ดสองคน
ผู้สลัดเป็นก้านมาได้ประมาณเศร้าโตพี่น้องเอ้ยเฮากะย่างมาบักเอากล้วยทะนีกับบ่าวแม่น
เอาหางไปน้อย
สองคน ถ้าเบิ่งเพิ่นละสิบักได้บ่กล้วยทะนีกะ เออ บักมันหักลงมาพี่ แม่นมันก็บักก้อยทะนีพี่น้องเอ้ย ก้อยทะนีพอดีกินพี่น้องเอ้ยนะ บักทั้งเทิงพุ่น พันทั้งเทิงพุ่น เออก้อยทะนีว่าแม่นเป็นบัก บักลงมา ได้พี่น้อง แล้วเป็นที่เรียบร้อยมันนี่ก็สีได้มือแล้วมันมือตำกิน ไป ไปหาบังคับชมเดียวเด้อพี่น้อง ตำกล้วยทะนี แกง เค็ดมะนาว เซอร์มาฟักพี่น้องเอ้ย
เห็น เห็นเสือใหญ่ยังไม่ได้
แล้วเรียบร้อย
แมวห้องว่า พ่อบักจอยนี่ปู่บักจอย
แต่สมเฮาก็ไม่ได้กินเด้อ เพราะว่า
มีผู้เดียวนุ่งได้บ้านเฮา
ไป
พอดีแล้วมัน
อืม
ลงเพนพี่น้องเอ้ย
เห็นเสือใหญ่แล้วก็โอ้ปู่บักจอยพอดีแล้ว
เพื่อย่าซ้ำ อันนี้ก็คือแกงหนูพี่น้องเอ้ย
แม่นะแกแล้ว
แกงหนู ใส่มาโบบ
เออ
กินตอนเทง มาหับเบิ่งหับชมเดียวเด้อพี่น้อง
ลูกชายเทวดา ที่ลูกชายเทวดา
นี่เฮาก็มาต้มในทูบ ปะไว้ให้มัน สุกแล้วเฮาก็สิเอา
ตีปลาถาม
เพอะลงพี่น้องเอ้ย
ลูกขนมจะแพง
เฮาต้มปะไว้นี่เฮาก็สิไปกินข้าวสิก่อน
ยี่ไปหาล้างมือกินข้าวไปยี่ ไปแม่ชูนี่ร้อนไปล้างมือกินข้าวไหม
จังมาเอ็ดต้มหวาน แล้วก็
เขามีเขามีเยอะบ่
หลังจากกินข้าวแล้วซุมเฮาก็สิตำกล้วยทะนีกินแกงหนูกับ
ตัวชิปพัน
แกงเค็ดมะนาวเฮาก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
ห้าพัน
ตัวห้า
มาเด้อทุกคนมากินข้าวเที่ยงกันเดียว
ตัวห้า
แล้วแต่ต้น
แซ่บๆมาเด้อทุกคนกินข้าวเที่ยงกันเดียว แซ่บบ่แม่น
แล้วค่อยมาไง
กินอาหารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย แซ่บๆตัดกล้วย
หาชันนะหอลงผักไก่ไปลงทำ
ตอนนี้มาตำพี่น้อง ตอนนี้ก็
ลงเพื่อโดดไปหน่อยก็สิลง
ตอนขั้นตอนเนาะแต่ควัน
แล้วเอาจอดยามมันลง
เนาะแต่เคอมัน จะแยะเพิ่น
มีผู้มาซอยลำเด้อ
กับ เป็นไทยเนาะกับสนุย
ต้องไปกับภาระให้แม่เนาะเขาไม่ไปเลย ต้องไปกับเอาลูกให้แม่เนาะเขาไปเติมแม่เอาลูก
แน่
บ่ไปนั่งลูก
ได้บ่เฮ้ย แม่เชื่อกล้อง
ปะเลยสักหน่อย เออนะโทรศัพท์ไปเบิ่ง
เจอตอนนี้ตอนย่ำก้วยทะนีสิไปตำพี่น้องเอ้ย
แม่นว่ามีแต่ความเตือนว่าล้างเดียว
มาเบิ่งนำเดียวเด้อพี่น้องสุคูสุคน หลังจากเฮากินตำก้วยเฮากินข้าวยาเนาะมันเฮาก็มาตำก้วยทะนีกินพี่น้องเอ้ยกินส้ม หลังจากเฮากินส้มยาเฮาก็สิไปกินต้มหวานนะพี่น้องเอ้ยหลายแนวกินมื้อนี้หลายอย่างต้มหวานเพิ่อเสื้อในโถเฮาก็แล้วเป็นที่เรียบร้อย ถ้ามันฟดมันสุกแล้วสิเฮาก็สิได้เอามากิน ขั้นตอนตำกล้วยทะนีพี่น้องเอ้ยสาวนุ้ยเป็นคนตำให้กินกับป้า มาฮับเบิ่งฮับชมเดี๋ยวเด้อพี่น้อง
นี่กะทิ
ขั้นตอนตำแจ่วพี่น้องปรุงเครื่องพี่น้องเอ้ยเสิร์ฟมะนาวลงไป
ปิดในตู้พอแล้วมันติดเริ่มติด
ใส่ใจลงไปด้วย
ขั้นตอนเสิร์ฟมะนาว เสิร์ฟมะเขือมะเขือขึ้นพี่น้องเอ้ยการตำกล้วยทะนีวิธีตำกล้วยทะนี
ตามแบบลาวลาว
แบบบ้าน
ตำแบบธรรมชาติบ้านเฮา
ๆมีเพียงซื้อปลา
ปลาแดกเด้นี่ปลาแดกแซ่บปลาแดกโน่
เออเออ
ขั้นตอนตำมาเด้อทุกคน
จักมันเป็น
กินตำกล้วยทะนีแซ่บๆน้ำเดียวเด้อ
ตำก็เป็นเสีย
ครับ
อันนี้ก็คุมมาจำดาราลูก
ลองกินสีมือสาวนุ้ยคนงามตำให้กินพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
งาม
มาเบิ่งนำเดียวเด้อทุกคน ตอนนี้ก็ตำแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยสิได้ตักไปกินบัดนี้
แข็ง
อืม
โยเบิ่งหลบเป่าอยู่ปีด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 
แซ่บ เอออยู่ เอาไปแล้วแม่น้องนิวอ่ะ
สองจานพี่น้อง แบ่งเฮอแบ่งให้หมู่ได้ถ้วยหนึงซุมเฮากินถ้วยหนึง มาทุกคนกินตำกล้วยน้ำเดียวแซ่บๆ
เอาไปเถอะหายังคุมหาอยู่นะ
พวกว่ามา เอาประมอนนะย่าเลย
ฮะ
มันเราเข้มมันลอง
เข้มเข้มแล้วกูเจอเจอ
เข้มมันลอง
มันเจอแล้วปลาเองมัน
แซ่บ
กิโล เอาเอามือไปเยอะ
อ้าวก็เอาก็เอาว่าเช้านี่ก็ เออจะทำได้ก็ไปได้จะทำ
พักไปเลยนี่ ไปหาไปแง่นี้ได้พักอีตู่
อืม ตำกล้วยอย่างนั้นแหละแล้วก็ ยังเยอะ โอ้ มีบ่เดียวนั่นน่ะโยคอยก็เห็นตำกล้วยตัวก็ยังไปเชอะมีมีเพิ่นมันจะกองบนอยู่ผู้ โย อยู่ก็ยังขึ้นเถิงผู้ พ่อพ่อ พ่อกำลังเอาเข้าบ้านไปไว้ตำกล้วย
นี่ก็ฟดที่เรียบร้อยพี่น้องสุกที่เรียบร้อย
กินแล้วเนี่ย
นี่ก็ซุ่มห้างก็ที่ได้ปรุง
แต่แม่มันปูอันนี้บ่แล้วมันจะเว้าตลาดไว้หางไว้นะ
ไปตักกินพี่น้อง
แต่แม่นปูหางบ่แล้วยังเว้ามุ่นนะเออบ่เว้า
เบิ่ง รับเบิ่งรับชมเดียวเด้อทุกคนเด้อตอนปรุง
ตำใช่ไหมจะสิ กระบ้าแล้วแต่ละ
เออเยอะแล้วก็ตำ
เออน่ะเออชาติก็ยัง
ปรุงแล้วที่เรียบร้อยตักตัก
อืม
ขั้นตอนตัก
มาครับอันนี้
เป็นแต่แซ่บบ่ทุกคนต้มหวานนั่น ต้มหวานชนิดโท
เออ นี่ยังพอว่าอยู่อยู่มันเยอะมันเลาะอยู่
หวานเฮาก็ตักแล้วที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
กินน้ำหลังนี่ไปหาเป็ดเพิงกับบอยมันมีเม็ดเนาะไปไป
เสงโอนจังหน่อย เพราะว่าคนมันหลาย
ปีนขึ้นนะคนงาม
แม่อายุงามงาม
มาครับเบิ่งรับชมเด้อพี่น้อง
นะ
มากินน้ำเดียวต้มหวานเฮา
ตาเนี่ย
เอ็ม
แซ่บๆมาเด้อทุกคนกินต้มหวานน้ำเดียว
อยาก
มาเรียกทุกคน
ใช่ไหม
มาได้ทุกคนปีบ้า
สาวคือกัน
แล้วก็มีว่า
แซ่บบ่เต้ย
แซ่บ ไม่แซ่บ
กูอยากให้ได้กินได้หน่อย
ไม่แซ่บอีก
ว่าดีๆไหมหน่อยอ่ะมาพี่เวลาไปกินปุ๊บปะ
มาเฮาเลยโบ
อ้าว
มาพี่
ของลุงถูกมั้ย
ไปไปชวนไปเนี่ยเนี่ย
ไป อ่า
ไปมาพี่แม่ถือ
อ่ะโบ้งเอา
ดีบอกบอยไป
โบ้งเอาไว้ ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นกูเจ้า ตักกันตั้งตักกันเถอะ
มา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 
รักเต็มพวก
เอามุก
เอาอ้ออีโทเยอะนะล่ะเดี๋ยวชอบโพยให้มัน
ก็นะ
ตักมาโบกัน
ตักกระตักพูดอีหลับตัก อ้าว มันหลายพูดมันล้นพูด
พี่หวานไปแล้วเนาะ
คอยเค็ม คอยไปซื้อน้ำโอเลงเขานะเฮ้ย กินก็มีได้ ปลาหมกอ่อนเปื้อจนพอแห้งยังกินได้
หวานโพด
สั่งกับบ้านเด้อ เห็นทองเนาะ
บ่หานนั่นทางหานปลอนี่นะเมื่อวานนี่ค่อยก็ซื้อแล้วก็ไปไปพุลัก บัดยิ้มมังกรเด้อทุกคนเดี๋ยวมาน้ำยิ้มอย่างนะ
กลาง ว่าหนุ่ยเฮ็ดมันเฮ็ดตอนยืงเพราะมันมี
แซ่บหน่อย
ได้กินเดินไป
แล้วกูยกตัวเยอะแล้วกูไปห้ามมันไว้
โยกบวยไปแล้วเฮ้ย
หมอ โอ้ก็ลงน้ำมูกคนต้นละแย่แต่เมื่อคืน
หวานมันเลิศเนาะเฮ้ย แล้วเราไม่
ท่านก็จะจ่อย
หวานเลยเนาะ
หวานเนี่ยบางท่านจะเย็นเนาะ
ข้าวเยอะนี่มันก็ข้าวหวานทางเดียวก็กินผู้เดียวค่อยมีหวานก็ทอดอยู่ทอดอีก เรื่องอย่างไปตึ๊บ
ไม่หวาน
โยมมันตอนหวาน ได้กับใต้เจ๊แต่เดี๋ยวกูได้กินว่ะ
บ้าน
กินส้มเนาะ กินส้มแล้วก็กินต้มหวานกินข้าวเฮาก็อิ่มไปที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้แหละก็ขอขอบมกขอบใจผู้ติดตามและรับชมคลิปหน้าพอเดี๋ยวใหม่